สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กลับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับของ วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ก็มารวมอวยพรนำกันด้วยครับเด้อ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ แอดมินมาขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ ปู่บนเขียนให้ชัดเจนนะครับสอง สาม เก้านะครับตำลาววันนี้นะครับเดี๋ยวสองทุ่มมารอลุ้นกันน้ำ น้ำกันเด้อครับเด้อมาร่วมอวยพรด้วยกันนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อมื้อนี้ตำลาวนะครับ มารวมอวยพรนำกันเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับของปู่องค์ดำนะครับวันนี้นะครับ ปู่เขียนให้นะครับ สอง สาม เก้านะครับ สาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ สำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ก็มาด่วนเหมือนกันนะครับ ขันน้ำมนต์ของแม่กายนะครับ ขันน้ำมนต์ของแม่กายนะครับศูนย์ สี่ เก้านะครับ กับแปด เจ็ด สองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ กับ คุณแม่กายคุณพ่อโสนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับรอลุ้นนะครับ ตัวเลขขันน้ำมนต์ของแม่กายนะครับเดี๋ยวแอดมินแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่กายนะครับ ความฝันผีผัวเก่ามาบอกนะครับ ยังคงตัวเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สองนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สองแม่กายด้วยครับอย่าเพิ่งสับสนนะครับเด้อเพราะว่าแอดมินจะนำเสนอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภไทยนะครับ ล่าสุดนะครับ ครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับเพิ่นโทรมาบอกนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาของดี ไป ไปทำพิธีนะครับได้ตัวเลขมากนะครับ ของดีมาจากยางตลาดนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ นี่ครับ ห้าเก้าศูนย์ คือเป็นตัวเลข ความฝันนะครับ ห้าเก้าศูนย์เป็นตัวเลขขอโทษด้วยครับเด้อห้าเก้าศูนย์เป็นตัวเลขของขันน้ำมนต์นะครับที่เพิ่นโชคดีมาหลายงวดติดต่อกันนะครับ ห้าเก้าศูนย์นะครับ สำหรับตัวเลขความฝันของครูบานะครับหนึ่งห้าหนึ่งกับเก้าศูนย์นะครับ สำหรับหกศูนย์เป็นตัวกันนะครับกับพิจารณาด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับกับครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเพราะว่าทางวัด ของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับ ต่อไปนะครับของ ของพระอาจารย์กว้างนะครับ พุทธไทยสงฆ์นะครับ พระอาจารย์กว้างเพิ่งว่าเต็มห่วยนะครับเด่นห้านะครับ เก้าศูนย์ห้านะครับ สำหรับแนวทางสามตัวนะครับก็จะมีหนึ่งห้าที่วงกลมไว้เป็นตัวเด่นนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ห้า สามห้าและเจ็ดห้านะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับก็โทรไปหาพระอาจารย์ไหนเด้อครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม สอง แปด เจ็ด สาม สี่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงกับพระอาจารย์กว้างนะครับ ตัวเลขของแม่ไก่ก็ให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อ ขันน้ำมนต์นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของคุณแม่ยงนะครับผีหน้ามาบอกนะครับ หก สี่ สามนะครับกับห้าศูนย์นะครับ หก สี่ สามกับห้าศูนย์นะครับ เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อพรุ่งนี้รวยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับแนวทางปู่สายเขมรหรือว่าปู่กะลาตาเดียวนะครับ เพิ่นให้แนวทางมานะครับ หกศูนย์ห้า หกสี่หนึ่งนะครับจะมีสองตัวนะครับ หกหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ สำหรับตัวกันเพิ่นก็บอกว่าอย่าตัดถิ่มเด้อครับเด้ออาจจะเป็นเก้าศูนย์ห้ากับเก้าหนึ่งนะครับเลขหก กับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับเพิ่นก็ให้ กันไว้ก่อนนะครับเพื่อ ผิดพลาดนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับ ผู้ใดเข้ามาชมในคลิปนี้ก็ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สาธุเด้อปูเด้อสำหรับตำลาวมื้อนี้ปูเขียนให้นะครับ สอง สาม เก้าขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเด้อปูเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ร่วมอวยพรนำกันเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำลาวกระโปรงดำวันนี้นะครับสอง สาม เก้านะครับก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อ สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง สอง สามและสาม เก้า เก้า สามนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับลืมไม่ได้นะครับสำหรับสายบุญนะครับ เอฟ ซี จากสามพรานนครปฐมนะครับเพิ่นบอยเอ่ยนามเด้อครับเด้อคนใจดีมากนะครับ และคุณบันทิพย์นะครับ คุณแม่นากทมนะครับคุณคำกองเพชรบูรณ์คุณแม่สมคิดเชียงใหม่และคุณพ่อสมชิด สมคิดเมืองเลยนะครับ อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นมานะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ตำลาววันนี้ขอให้ปูให้โชคให้ลาภเด้อ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับตำลาววันนี้กับปู่องค์ดำนะครับ ปู่เขียนให้ชัดเจนนะครับสองสามเก้านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดมินเนี่ยมาขอปู่ในคืนวันพระนะครับปู่เพิ่นเขียนให้นะครับเจ็ดสี่ห้านะครับปู่เพิ่นเขียนให้เจ็ดสี่ห้าด้วยครับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามากสาธุด้วยครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ รวมอวยพรน้ำกันด้วยครับเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ผู้ประสบภัยนะครับแผ่นดินไหวนะครับ ทั้งภาคเหนือนะครับภาคกลางนะครับ กับเพิ่นให้ให้เพิ่นรอดปลอดภัยเด้อครับเด้อ ผู้ใดประสบอุป ประสบเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับ แต่หนักที่สุดนะครับคือกทมนะครับอยู่ที่ถนนถนนกำแพงเพชรนะครับ เป็นตึกนะครับถล่มมานะครับตึกสามสิบสามชั้นนะครับถล่มก็มา ถล่มลงมานะครับทับทับพนักงานทับเจ้าหน้าที่นะครับ ก็แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและญาติญาติทุกๆท่านนะครับ ผู้ใด ยังมีชีวิตอยู่กับสู่ต่อไปเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งท้อถอยนะครับชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับและปู่องค์ดำวันนี้นะครับไปตำลาวนะครับ สอง สามเก้านะครับผู้ใดก็มากกับสาธุเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยู่แถวภาคเหนือนะครับ ที่แรงที่สุดก็คือเชียงรายนะครับสำหรับแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ มันเป็นประสบภัยนะครับภัยธรรมชาตินะครับกระทำใจด้วยครับเด้อผู้ใดยังมีชีวิตอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับก็ให้สู้ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยด้วยครับเด้อสู้ต่อไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ท่องคาถาของปู่องค์ดำได้นะครับ ก็ตั้ง จิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปด้วยกันนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับพร้อมด้วยคาถาของปู่องค์ดำนะครับกายวาจากิตตังอหังวันทานะครับให้สาธุด้วยครับเด้อวันนี้ก็ขอโชคดีนะครับตำลาวกับปู่องค์ดำสองสามเก้านะครับ เดี๋ยวยาวไปรัฐบาลไทยนะครับผู้ใดเข้ามากสาธุด้วยครับได้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับไปตำดาววันนี้นะครับเพื่ออย่าไปรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ตัวเลขด้วยครับเด้อถือว่าเป็นการสรุปตัวเลขแนวทางพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง เก้าศูนย์และหกศูนย์นะครับ สำหรับอาจารย์กว้าง พุทธไทยสงฆ์นะครับ เก้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์ห้า สามห้าและเจ็ดห้านะครับ สำหรับตัวเลขของแม่กายนะครับคนดังมากนะครับตอนนี้ดังมากนะครับขันน้ำมนต์นะครับศูนย์สี่เก้านะครับแปดเจ็ดสองนะครับที่วงกลมสีแดงไว้นะครับเป็นแนวทางสามตัวนะครับก็อย่าลืมตัดไว้นิดสองตัวเด้อครับเด้อ สำหรับความฝันแม่ยง ผีนานะครับผีนามาบอกนะครับ หกสี่สามนะครับกับห้าศูนย์นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อปู่สายเขมร อยู่ที่ถ้ำลำไยนะครับ ปู่บนไหมานะครับ หกศูนย์ห้า หกสี่หนึ่งนะครับ หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับตัวกัน เก้าศูนย์ห้าและเก้าหนึ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อร่วมอวยพรไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับกับปู่องค์ดำนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาวของปู่องค์ดำนะครับ สอง สาม เก้าและรัฐบาลไทยของปู่องค์ดำนะครับเจ็ด สี่ ห้านะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางทุกๆท่านนะครับ ที่ให้แนวทางมานะครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันเด้อพรุ่งนี้ขอให้รวยนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อโชคโชคมั่นหมานนะครับ สวัสดีครับ